เขาค้อจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวดาวรุ่งที่ในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาชมบรรยากาศ และทิวทัศน์ที่งดงามปีละหลายล้านคนทีเดียว เขาค้อจึงถือว่าเป็นทำเลการลงทุนที่เป็นเทรนด์ที่น่าสนใจมาก เรามาดู 4 เหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาค้อเป็นแหล่งท่องเที่ยวน่าลงทุนกันครับ ได้แก่ ประการที่ 1 เขาค้อเป็นจุดกึ่งกลางเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกของอาเซียน หรือ EWEC เขาค้อจัดเป็นจุดกึ่งกลางของเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจที่เชื่อมจากดานัง ประเทศเวียดนาม ไปสู่เมืองย่างกุ้งของประเทศพม่า เพื่อเป็นเส้นทางการค้าตะวันออกสู่ตะวันตกของอาเซียน โดยมีแผนพัฒนาขยายเส้นทางขนส่งอย่างน้อย 8 เลนตลอดเส้นทาง และเป็นเส้นทางที่ผ่านประเทศไทย 688.5 กิโลเมตร เริ่มจากด่านจังหวัดมุกดาหาร ไปถึงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก คือเส้นทางอาเซียน AS16 นั่นเอง ในส่วนของเส้นทางที่ผ่านเขาค้อได้มีการพัฒนาแล้วเสร็จตั้งแต่ พ.ศ. 2558 ในระยะ 104 กิโลเมตร ตั้งแต่แยกอินโดจีนจังหวัดพิษณุโลก ไปสู่แยกอาเซียนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นเส้นทางที่ผ่านแหล่งท่องเที่ยวสำคัญได้แก่ น้ำตกสกุโนดยาน หรือน้ำตกวังนกแอ่น น้ำตกแก่งซอง น้ำตกปอย น้ำตกแก่งโสภา เส้นทางบางช่วงขนานกับลำน้ำเข็ก อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว และมีทางแยกไปภูทับเบิก โดยเส้นทางนี้ถูกยกให้เป็นถนนที่สวยที่สุดเส้นหนึ่ง ดังนั้นการลงทุนที่เขาค้อจึงเป็นจุดที่มีเส้นทางการเดินทางที่สะดวก ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางขนส่งในเส้นทางถนน หรือทางอากาศที่ห่างจากสนามบินพิษณุโลกเพียง 100 กิโลเมตรเท่านั้น ประการที่ 2 บรรยากาศดีไม่ต่างจากภาคเหนือตอนบน แต่ใกล้กรุงเทพและเมืองสำคัญสำคัญมากกว่า เขาค้อมีบรรยากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปี มีอุณหภูมิเฉลี่ย 16 องศา ถึง 25 องศา ที่ทำให้ตลอดทั้งปีไม่ร้อนหรือหนาวจนเกินไป ท่ามกลางทิวทัศน์ที่เป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน ปกคลุมไปด้วยสายหมอก จนได้รับฉายาว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งเมืองไทย โดยที่ระยะการเดินทางจากกรุงเทพหรือเมืองสำคัญสำคัญอย่างโคราช ขอนแก่น อุดรธานี ก็ไม่ได้ไกลจนเกินไป รวมถึงระยะการเดินทางไปทางภาคเหนือตอนบนเช่น เชียงใหม่ เชียงราย ก็ไม่ได้ไกลมากนักเช่นกัน เขาค้อจึงถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นจุดกึ่งกลางของเมืองสำคัญสำคัญ ทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน กรุงเทพ รวมไปถึงสปป.ลาว ก็ไม่ได้ไกลมากเช่นกัน จึงทำให้เขาค้อเป็นหนึ่งทำเลที่น่าลงทุนอย่างยิ่ง 3. เขาค้อสามารถเป็นศูนย์กลางแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ได้ อย่างที่กล่าวมาแล้วว่าเขาค้อเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีบรรยากาศดี เดินทางสะดวกสบาย มีแลนด์มาร์คดึงดูดนักท่องเที่ยวสำคัญอย่างเช่น พระธาตุผาซ่อนแก้ว ทุ่งกังหันลม ที่ทำให้เขาค้อสามารถเป็นศูนย์กลางของแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในบริเวณโดยรอบเช่นภูทับเบิก อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ภูหินร่องกล้า อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง หรือแม้แต่ภูเรือ ภูกระดึงก็จัดว่าไม่ได้ไกลมาก เขาค้อจึงสามารถที่จะสร้างแลนด์มาร์คใหม่ๆ ให้เป็นจุดพักของนักท่องเที่ยว เพื่อวางแผนเดินทางไปแหล่งท่องเที่ยวโดยรอบได้อย่างลงตัว ประการที่ 4 ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญอีกประการ คือพื้นที่เขาค้อสูงกว่าระดับน้ำทะเลมากกว่า 500 เมตรทำให้น้ำท่วมไม่ถึง จากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในปี 2554 รวมทั้งกระแสวิกฤตโลกร้อน ภาวะเรือนกระจกที่สามารถทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลายอย่างรวดเร็ว อาจจะเพิ่มปริมาณน้ำทะเลให้เพิ่มสูงขึ้นได้สูงถึง 58 เมตร หรือเทียบเท่ากับตึก 20 ชั้นได้ ในขณะที่เขตพื้นที่อำเภอเขาค้อมีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าและภูเขาใหญ่น้อยสลับซับซ้อนคล้ายกับทะเลภูเขาบางแห่งสูงชันมาก มีความสูงจากระดับน้ำทะเลตั้งแต่ 500 ถึง 1,400 เมตร จึงทำให้เขาค้อเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่อันจะเกิดจากวิกฤตน้ำท่วมในอนาคตได้ เขาค้อจึงนับว่าเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการวางแผนการลงทุนเพื่ออนาคตครับ สนใจคำแนะนำเพิ่มเติมที่ที่ดินเขาค้อแบ่งขาย โดย Namoland เราดำเนินการแบ่งสรรดูแลพัฒนา พร้อมเป็นที่ปรึกษาการลงทุน และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เจ้าของโครงการโดยตรง คือคุณชัชนันเบอร์โทร 089 119 0158 ได้เลยครับ ขอบคุณมากและสวัสดีครับ